ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดสัปดาห์ครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่ไร่ข้าวโพดครับผม วันนี้เราก็จะมาหาทางหนูเช่นเคยครับ เพราะว่าเราต้องหาทางหนูให้ได้ครับ เพราะว่าตอนเย็นครับเดี๋ยวผมจะเอากับมาดักหนูครับนี่ครับบริเวณที่ผมยืนอยู่นะครับผมเขาได้ทำการหักข้าวโพดเสร็จแล้วครับ ก็มาอยู่ที่หลังบ้านครับท่านผู้ชมไป แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ คลิปนี้เราก็ตามหาทางหนูเช่นเคยครับผมไปนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหาทิวป่านี่ก่อนครับท่านผู้ชมครับก็เขาได้ทำการหักข้าวโพดเสร็จแล้วครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับที่เข้ามารับตาที่เข้ามารับชม วันนี้เราจะหาทางหนูสำเร็จหรือเปล่า ว่าเขาก็เพิ่งหักข้าวโพดเสร็จมันหมาดครับ โอ้ นี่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 เลยเลยนี่นี่ครับท่านผู้ชมครับ อ้าวเจอแล้วครับหนึ่งเปลวครับ สวยงามสวยงาม โอ้นี่เด้ครับ มันมีทางครับคุยหนึ่งอันนี้มามามารอดูฝั่งปลานี่ก่อนเอ๊ะมีรอยทางเก่ารอยทางเก่า รอยทางเก่า ช่วงที่เขาหักเสร็จเอ๊ะหล่นคำมากิน นี่รอยเท้ามัน ของพี่เขายังไม่ได้หัก จะกินมีหรือเปล่าด้วย หายากเหลือเกิน มันดักมั่วตัวไม่ได้นะ รอยมันมากิน ตรงนี้บ่วะ นี่ครับ รอยมันมากิน รอยมันเอาข้าวโพดมากินครับ ไม่เห็นมีทางเลยเหรอท่านผู้ชมเอ้ย ผมจะได้ดักไหมเนี่ย นี่ก็เป็นทางมั้ง ขี่มันนี่ ก็นี่ ขี่เลยนี่ นะ คืออยู่ตรงนี้ ดักยากมากเลย